สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา present สินค้านะครับ เป็นหลอด แอล อี ดี Headlight นะครับ หรือหลอดไฟ แอล อี ดี หน้ารถยนต์นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นของบริษัทนะครับ ดี ดี แอล iLight นะครับ เป็นรุ่น สาม เอส นะครับ ส่วนขั้วของมันคือขั้ว เอช สี่ นะครับ ถามว่าทำไมทางร้านเราเลือกสินค้าของบริษัทนี้มาจำหน่ายนะครับ เพราะว่าบริษัทนี้นะครับ ค่อนข้างมีมาตรฐานที่เป็นสากลนะครับ ในการผลิตหลอดไฟ แอล อี ดี นะครับ เพราะเขาผลิตเฉพาะหลอดไฟ แอล อี ดี รถยนต์และ แอล อี ดี มอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะนะครับ และแถมเขายังสามารถส่งออกไปจำหน่ายนะครับ ทางยุโรปและทางโซนอเมริกาอีกด้วยนะครับ และคุณสมบัติของเขานะครับคือกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วเราจะมาดูภายในกล่องกันนะครับ อันดับแรกจะมีคู่มือนะครับ ในการถอดถอดใส่นะครับ หลอดไฟนะครับ ซึ่งเปลี่ยนค่อนข้างง่ายนะครับ สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ ส่วนมาดูสินค้านะครับ ในรุ่น สาม เอส เนี่ยจะมีลูกเล่นก็คือนี่นะครับ มีปลอกเปลี่ยนสีนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอีกปลอกที่ใส่อยู่นะครับ นี่ครับ เป็นปลอกสีเอ่อสำหรับผู้ ผู้ที่ชอบแสงการให้แสงสีอื่นนะครับ จะเป็นสีเหลือง สีฟ้า หรือสีขาวนะครับ วิธีการเปลี่ยนใส่ปลอกนี่ไม่ยากนะครับ คือเราแค่บิดตรงนี้นะครับ ตรงหัว แล้วเราก็ถอดเปลี่ยนได้เลย เอาถ้าเราชอบสีฟ้าเราก็ใส่ปลอกสีฟ้านะครับ ถ้าสีเหลืองก็ใช้ปลอกสีเหลืองนะครับ นี่นะครับ เปลี่ยนง่ายมากนะครับ ปลอกอันนี้ในหลายๆรุ่นนะฮะ จะมีปัญหาเกี่ยวกับว่าพอใช้ไปนานปลอกเปลี่ยนสีนะครับ แต่ปลอกของเรานะครับ ทางโรงงานครับ ได้รับประกันนะฮะ ว่าใช้ไปนานสีของปลอกเนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนนะฮะ เพราะเขาการันตีนะครับ มาให้ด้วยนะครับสำหรับปลอกในรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะทดสอบแสงสีและทดสอบว่ามันกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงไปครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวคอยสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะต่อทำการต่อไฟแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ ในการทดสอบนะครับ ทีนี้สำหรับเรา ไปเตรียมอุปกรณ์ คือเตรียมไฟและเตรียมน้ำมาเพื่อทดลองหลอด แอล อี ดี Headlight ของเรานะครับ เราก็จะทำการนะครับต่อไฟนะครับ เพื่อดู การ ให้แสงสว่างนะครับ ของหลอด แอล อี ดี ของเรา จะสังเกตว่าให้แสงสว่างสูง นะครับ เทียบเท่าหรือใกล้เคียงกับหลอดซีนอน แต่ถามว่าทำไมถึงไม่แยงตา เหมือนหลอดซีนอนเขา เพราะเนื่องจาก การให้แสงนะครับ สังเกตนะครับ เขาจะให้แสงไปซ้ายกับขวานะครับ แล้วก็สะท้อน ภายในโคม ของรถนะครับ แล้วก็ถึงจะส่องไปด้านหน้านะครับ และเขาจะมีมุมนะครับ ด้านบนเนี่ยที่เป็นมุม มืด เพื่อไม่ให้แยงตานะครับ นี่ครับ มุมมันจะเป็นมุมมืดนิดนึง เพื่อไม่ให้ไฟเนี่ยไปแยงตารถคันหน้านะครับ นี่คือ จุดเด่นของเขานะครับ คือแสงสว่างให้แสงสว่าง มาก ไม่แยงตานะครับ แล้วอีกข้อดีอีกข้อหนึ่งของเขาคือ กิน ไฟน้อยกว่า หลอด ฮาโลเจนและหลอดซีนอนกว่าหลายเท่านะครับ และ แสงที่ออกมาเนี่ยนะครับ ที่ให้ออกมาเนี่ย จะไม่ร้อนนะครับนี่ครับลองจับหลอดได้เลยนะครับ จะไม่ร้อน แสงจะไม่มีความร้อน เหมือนหอดหลอดฮาโลเจนและหลอดซีนอนนะครับ ซึ่งมันจะช่วยถนอม โคมไฟหน้ารถคุณให้ใส ใส ไม่ขุ่นมัวนะครับ ได้ยาวนานนะครับ คราวนี้เราจะมาลอง ทดสอบ ด้วยการนะครับใส่ปลอกนะครับ ปลอกของเราจะมีทั้งสองสี นะครับ คือปลอกสีฟ้า และ ปลอกสีเหลืองนะครับ ถ้าใครไม่ชอบก็ ชอบสีขาวหรือ ไม่ชอบสีเหลืองสีฟ้าก็ไม่ต้องใส่ปลอกนะครับ ก็จะให้แสงสีฟ้า เอ้ยให้แสงสีขาวนะครับ คราวนี้เราเรามาลองใส่ปลอกสีฟ้าดูนะครับ นี่ครับ จะเห็นว่าจะให้แสงสีฟ้าในทันที นะฮะ แต่ก็ยังคงความสว่าง อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ออกเป็นสีฟ้านะครับ ลองใส่ปลอกสีเหลืองนะครับ นี่ครับ จะให้แสงสีเหลืองในทันทีนะครับ ปลอกของเราเนี่ย ทางบริษัทเขารับประกันนะฮะว่า ตลอดอายุการใช้งานนะครับ ว่าใช้นานแค่ไหนก็สีก็ไม่เปลี่ยนนะฮะ นี่นะครับ ปลอก หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ครับ สองสีนะครับ ใช้ แล้วก็ต่อมา เราจะมาทดสอบว่า ตัวหลอดไฟของเราเนี่ย ที่ทางบริษัทเขาการันตีมาให้ถึง สิบสี่ เดือนเต็มนะครับ แล้วทางร้านเราท่านลูกค้าท่านใดซื้อไปแล้วเกิด เอ่อเสียขึ้นมาจริงๆ เราเปลี่ยนหลอดให้ใหม่ทันทีนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาลองจุ่มน้ำดูนะครับ ว่ากันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ พัดลมก็ยังทำงานอยู่นะครับ สังเกตฟองนะครับ พัดลมยังทำงานอยู่ ชิปแสงก็ยังให้แสงสว่างนะครับ ปกตินะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาจากน้ำก็ยังสว่างปกติครับ ไม่เป็นไรนะครับ จุ่มอีกทีนะฮะ พัดลมยังคงทำงานอยู่นะครับ สังเกต พัดลมไม่มีหยุดทำงานนะฮะครับ แสงก็ขึ้นมาจากน้ำแสง เอ่อ หลอดก็ยังทำงานปกตินะฮะ เราก็เอาไฟออกนะฮะ เราทีนี้ท่านผู้ชมคงเห็นประสิทธิภาพแล้วนะครับ และ เอ่อ คุณภาพนะฮะ ของหลอดที่เรานำเข้ามาจำหน่ายนะฮะ แล้วนะฮะ ยังไงเราก็ขอฝาก สินค้านะฮะ ตัวนี้นะครับ หลอด แอล อี ดี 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 Light สาม เอส รุ่น สาม เอส นะครับ เป็นหลอดรุ่นที่สามารถเลือกสีเองได้นะฮะ ว่าจะให้สายรถสีชอบสีฟ้าหรือสีเหลืองอะไรนะฮะ แล้วก็ฝากเว็บไซต์ติชมนะฮะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็น เค ขีด ออโต้คาร์ ดอท คอม นะครับ หรือสนใจโทรติดต่อได้ตามเบอร์ด้านล่างนะครับ เอ่อ เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เก้า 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 ผมธนกฤตนะครับ เป็นผู้ถ่ายทำนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม